แนะนำวิธีการต่อสู้ด้วยมือเปล่านะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยฝึกมวยหรือฝึก เอ็ม เอ็ม เอ มาเนาะหรือหลายๆคนที่ฝึกปกติเวลาฝึกเราก็จะมีการใส่นวมใช่ไหมคะทีนี้เวลาสู้จริงเราไม่มีเวลามาหยิบนวมใส่เนาะเราก็ต้องใช้มือเพียวๆนั่นแหละต่อยเข้าไปซึ่งมันเจ็บกว่าใส่นวมนะเพราะใส่นวมมันมีฟองน้ำกันใช่ไหมก็เลยไม่เจ็บนะคะฉะนั้นเขาเจ็บมือเราก็เจ็บด้วยมันมีวิธีการนะคะต่อสู้โดยมือเปล่านะถ้าใครที่ใช้หมัดไม่เป็นหรือหมัดไม่แข็งแรงก็จะไม่แนะนำให้ชกเพราะว่ากระดูกนิ้วมันบางมันสามารถหักได้นะคะฉะนั้นส่วนที่จะให้ใช้ก็คือหลังหมัดตรงนี้กระดูกหนาหรือ ฝ่ามือตรงนี้หรือสันมือนะคะง่ายๆสันมือก็คือการฟันเข้าลักษณะนี้หรือหรือฟันลักษณะนี้นะคะเนี่ยฟันลักษณะนี้สับเข้าหรือฟันเข้าเห็นไหมตรงนี้ได้ฟันเข้าจากนอกเข้าในหรือจากในเนี่ยให้หงายมือก่อนแล้วฟันออกนอกลักษณะนี้เป็นการสับ นะคะอันนี้แนวเทควันโดคาราเต้ได้หมดนะคะหรือฝ่ามือปะทะ ปะทะเข้า เห็นไหมปะทะเข้าที่คางก็ได้หน้าก็ได้นะคะสมมติว่ามีใครมาทำร้ายเราฝ่ามือปกเข้าไปลักษณะนี้นะคะตรงนี้นะคะนิ้วจะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะคะได้หมดนะคะแต่ว่าให้แอนฝ่ามือช่วงฝ่ามือเนี่ยเข้าไปปะทะเขานะคะหรือหลังหมัด หลังหมัดก็คือตบลักษณะนี้ ป้างลักษณะนี้เข้าไปถ้าเรามีการบิดมันเคยสอนหลังหมัดไปแล้วถ้าเรามีการหงายและบิดคว่ำตรงนี้ มันทำให้แรงขึ้นนะคะหรือถ้าระยะประชิดก็ตีศอกเลยค่ะศอกมีเยอะศอกตัดศอกงัดก็มีนะคะศอกฟันก็มีนะคะหรืออยู่ข้างหลังศอกกลับก็ได้นะคะก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ